สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อๆแม่ๆ FC อีหล่าน้อย FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง สุผู้สุคน FC สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับผม ผมนพภูผาครับผม เว้านัวหัวม่วน มาแล้ว มาแล้ว เช้านี้เฮาสิไปหาดแม่รำพึงพี่น้อง ชมบรรยากาศสองข้างทางไปนำกันเนาะครับ ไปฮอดบ่น้อน้ำมัน ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวใส่เข็มขัดก่อน ใส่เข็มขัดรัดเบลต์ให้เรียบร้อย ขับขี่ปลอดภัย เดี๋ยวเพิ่นสิว่า มัวแต่พากันไลฟ์สดไลฟ์หยัง รถแล่นลงข้างทางเนาะ จริงๆ แล้ว <coughs> อันนี้เปิดไว้ตลอดเวลา เฮาก็นั่งขับไปปกตินั่นแหละ สายตาเฮา ประสาทเฮาแยกออกไป แล้วก็พวงมาลัยเฮาก็ถืออยู่แล้ว เฮาบ่ได้ถือโทรศัพท์ โดนๆ ก็แนมเบิ่งเทื่อหนึ่ง อิหยังจั่งซี้ โอ้ เมฆฝนมาบักอย่างคักเลย สิรอดบ่นี่ เมื่อคืนสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮ็ดคักขนาดเลย โอ้ย บอสโจ ยมนินทร์เนาะ เงือดหลาย ระบบไฟแสงสีเสียง เสื้อผ้าหน้าผม แดนเซอร์ โอ้ย อลังการพี่น้อง อลังการแฮง ปานว่ามาจากดาวอังคารเอาโลดเนาะ ระบบไฟแสงสีเสียงเพิ่น คือจานบินไหม ที่เวลามันจอดแล้วมันกระพริบไฟปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เล่นไฟมา โอ้ย โพดโพบักโม่บักแตง โดมสาวน้อย คักแน่ คักแน่ <coughs> การวิวัฒนาการ การเจริญเติบโตของเพิ่นบ่ธรรมดานะครับเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็มีทุนทรัพย์อยู่แล้ว ก็สามารถสร้างได้เพื่อผลงาน เพื่อการแสดง เพื่อให้ได้พ่อแม่ๆ ให้พ่อๆ แม่ๆ ได้เบิ่งได้แยงกันเด้อ สุดยอดแฮงครับ บ่เคยเห็น ปีนี้ปีแรกที่สุดจัดปลัดนายอำเภอบอก สุดแฮง สุดอีหลี <coughs> ช่วงนี้เราเข้าโค้ง เพิ่นเอิ้นโค้งเจ็ดศพเด้หม้องนี้ เพราะสมัยก่อนมันน่าจะมีคนตายหลาย ด้วยสาเหตุประการใดเราก็บ่รู้ แต่ว่าเราก็ต้องขับขี่แบบด้วยความระมัดระวังนะครับเนาะ ไปเรื่อยๆ ผมแล่นเต็มที่ก็ 60 ทางไกล ทางไกลก็อยู่ประมาณ 80 บ่ได้แล่นถึง 100 จักเทื่อ <coughs> โดนๆ แอบแล่น <laughs> บ่น่าสิตกละมั้ง ไปเฮ็ดงานดีกว่า เข้าเขตท่าเรือพี่น้อง <coughs> วันนี้วันที่ 23 อีกมื้อเดียว สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ทำการเปิดฤดูกาลแล้วนะครับเนาะ อยู่สนามกีฬาอำเภอบ้านแพง อำเภอบ้านแพงหรือตำบลบ้านแพง สนามกีฬาบ้านแพงนั่นแหละ 24 เฝ้ารอเฝ้าชมกันต่อไป ปฐมบันเทิงศิลป์ก็เปิดไปแล้วเมื่อวานก่อนของพ่อดาบสนะครับ มื้อนี้เห็นว่า มื้อวาน มื้ออื่นนี่เห็นว่ามาหลายเด้ มื้ออื่นเนี่ย ของโตเกียวมิวสิกก็มา ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกมาหลายคน น้องซีแกม บอสบิ๊ก บอสบิ๊กก็มานะครับเนาะ มาซอยกันมาในรับเชิญนั่นแหละว่า สุดยอดเลยนะครับเนาะ น้องซีแกมเคยร้องเพลงคู่กับน้องอุ๋งอิ๋ง ตอนนั้นน้องอุ๋งอิ๋งก็ไปในไลฟ์สดของบอสบิ๊ก ค่ายโตเกียวนะ เขาก็ดึงกันไปดึงกันมาครับ พันธมิตรมาซอยกัน สร้างผลงานให้พ่อๆ แม่ๆ ได้เบิ่งกันเนาะครับเนาะ บ่ต้องไปอิหยังหลาย บ่ต้องไปตีความหมายอิหยังทั้งนั้น เรามีหน้าที่เบิ่ง มีหน้าที่สร้างคลิป สร้างคอนเทนต์ให้พ่อๆ แม่ๆ ได้เบิ่งกัน ว่ากันไป สามแยก สี่แยกไฟแดงท่าเรือ บ้านแอดก็สิเลี้ยวขวาล่ะ ไฟแดง จึง ให้ภาพบรรยายพี่น้อง ให้ภาพบรรยาย ฝนก็คือสิซาแล้วล่ะเนาะ บ่น่ามีปัญหาแล้ว เมื่อวานนี้หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเจ็บคอ เสียงยังบ่สม่ำเสมอ น้องต้องนอนพักหลายๆ เดี๋ยวมันสิบ่หายนะครับ น้องเจ็บคอน่าสิด้วยการซ้อมหนักๆ นำช่วงอยู่โดม นั่นแหละ ต้องกินน้ำอุ่น ซื้อยามากิน ซื้อยากิน ไปหาดแม่รำพึงกัน 6 โมงแล้ว ต้องรีบจักหน่อย เดี๋ยวบ่ทันเด็กน้อย <coughs> เส้นทางนี้ก็สิเข้าบ้านเพ ก่อนสิเข้าบ้านเพก็เข้าสวนสนก่อนเนาะครับเนาะ เลียบชายทะเลไป ไปเรื่อยๆ สาดส่องสายตาแนมขาลาลอย ย้านบ่เห็นหน้าจ้อยนางเอกน้อย สิ้นหวังแล้วน้อง เคยตั้งท่า ให้น้อง หอบเอาความฝัน มาจอบอยู่หลังฮ้าน เหมือนฟ้า บันดาล หากฝัน เอารถมาส่ง นึกถึงอดีตตอนที่2 ปีที่แล้วเนาะ เพิ่นมานำแม่เพิ่นสองคนสามคนกับพ่อเพิ่น พวงมาลัยแบงค์20เอกคู่น้องคู่เป็นคน ให้พวงมาลัย มันเป็นอิหยังที่ เห็นแล้ว ก็เป็นตาน่าติดตามมาตลอดจนสุดท้ายก็ซุมื้อนี้ก็ยังติดตามน้องตลอดเวลา ระยะ2 ปีกว่า นะครับเนาะ เป็นอิหยังที่ สมบูรณ์มาก ร้องเพลงรัก ลาลาฮักที่ผาแต้ม <coughs> ฮักล่าที่ผาแต้ม ดังแฮงตอนนั้นโอ้ยกระแส บ่ว่าสิออกไป ซ้อมเพลงอยู่หน้าฮ้าน แม่ออกแม่พ่อยก FC พ่อฮักแม่ฮักหลายแฮงหล่าน้อยตอนนั้น ช่วงนั้นก็ เว้าตรงๆน้องดังแฮง ซุมื้อนี้ก็ดังบ่แม่นว่าบ่ดังซุมื้อนี้ก็แฮ่งดังกว่าเก่าอีก จนลอยลมบนไปแล้ว ก็ยังเก็บเห็ดอยู่คือเก่าพี่น้อง บ่แม่นว่าบ่เก็บเห็ดเดะ น้องก็ยังเก็บเห็ดคือเก่าล่ะ เมื่อวานนี้ก็เห็ดเก็บ เห็ดละโงกบ่เห็ดงามๆเห็ดละโงก <laughs> เห็ดมันปู เห็ดเพ็ก เอิ้นอิหยังเห็ดข้อไข่จั่งซี้บ่ <coughs> น้องเก็บซุเห็ดนั่นล่ะ นี่แหละเป็นสีสันของหมอลำที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์เลยก็ว่าได้นะผมว่านะเป็นซอฟต์พาวเวอร์เลย เพราะว่าหลังจากที่อีหล่าน้อยเข้ามาแล้วน่ะ วงการหมอลำเนี่ยรู้สึกว่าสิคึกคื้นแรง คึกคื้นแรงมากกว่าเก่าอีกนะ เออ ตามหาคนนั้นตามหาคนนี้มา คือตามหาเพชรไหม ตามหาเพชรเอามาประดับตามวง นะครับเนาะ ซุวงซุวงเพิ่นก็ได้มา บ่ว่าสิเป็นเพชรที่เจียระไนออกมาแล้วเพชรที่กำลังเจียระไน บ่ว่าสิเป็นเพชรที่ ได้มาแล้วแต่ว่า บ่มีคุณภาพอิหยังประมาณนี้แหม มันหลายเรื่องหลายราว ที่เกิดขึ้นในวงการที่ผ่านมาในระยะเวลา2 ปีนี้นะที่เราเห็นมานะ ที่เราเห็นมานะนี่แหละ แต่ละวงแต่ละวงเพิ่นก็สิมีปัญหาแต่ส่วนมากแอดนพภูผาสิบ่ค่อยเอามาเว้า บ่ค่อยไป อิหยังกับวงอื่นนะครับเพราะว่าเรา ฮักสาวน้อยหลายกว่า ถ้าเพิ่นมาไล่หนีเราก็บ่ไป บ่ไปอยู่แล้ว จริงๆตอนที่ผมเรียน วัยรุ่นน่ะตอนที่เรียนม.5 ม.6 นี่ ได้ยินวงเดียวก็คือเสียงอีสานแหม ได้ยินวงเดียวคือเสียงอีสาน ไปฮอดหน้าร้าน หน้าร้านเสียงอีสาน เอา ตอนนั้นเนาะ พอหลังจากจบเรียนจบมาแล้วก็บ่ได้ติดตามหมอลำ โดนแสนโดนนะเป็นระยะเวลา ช่วงเดียวกับที่บอสโจเพิ่น อยู่เมืองนอก นั่นแหละครับ โหสิไปเป็น หางเครื่องไปเป็นไอ้คนแบกกลองแล้ว เสียดาย แต่ก็ ด้วย บารมีไผบารมีมันนั่นล่ะวะเนาะ กรรมผู้ใดสร้างมาแบบใดสิได้เฮ็ดอิหยังสิได้เฮ็ดแบบใดก็ว่ากันไป เพราะว่าเพิ่นสร้างมาไว้แล้วเพิ่น ปักหมุดให้เรียบร้อยแล้วว่าสิต้องเดินทางแบบใดจั่งซี้แหม พระเจ้าสร้างสรรค์มาแบบนี้ เราก็ต้องยอมรับ ไม่ใช่เราไปดื้อรั้นดื้อดึง บ่แม่นว่าเฒ่าปานใดก็อยากไปเป็นหมอลำนะครับ บ่แม่นแบบนั้น ก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามกาลเวลา สมมุติว่าถ้ารู้จั่งซี้ตั้งแต่เด็กน้อยนะมันก็ไปได้ แต่ตอนนั้นน่ะมันก็ สิเข้าวงหมอลำบ่แม่นเข้าได้ง่ายเดะ ผมสิบอกให้เลย บ่เจ๋งจริงอะบ่ได้ดอก บ่มีเส้นน่ะเจ้าอย่าสิหวังเลย <coughs> ซุมื้อนี้มันก็เข้ายากคือกันคุณต้องไปออดิชั่น คุณต้องไปออดิชั่น เพื่ออะไรเพื่อที่จะให้คณะกรรมการเขาได้ดู บ่ว่าสิเป็นเสียงบ่ว่าสิเป็นการร่ายรำอิหยังหมู่เนี่ยทั้งนั้นแหละ บ่แม่นว่าอยู่ๆเข้าไปได้อยู่ไปเป็นคอนวอยแหน่ไปเป็นคนแบกไฟแหน่อิหยังหมู่นี่ <laughs> ได้หมด ทุกตำแหน่งมีความสำคัญคือกันหมดพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นคนเบิ่งบ่ว่าสิเป็น FC นี่คือตำแหน่งหนึ่ง ถ้าเจ้าบ่มี FC เจ้าสิอยู่ได้จั่งใดแม่นบ่ล่ะ อันนี้เราบ่ได้ว่าไผเดะ เราเว้าถึง ตำแหน่ง คอนวอยตำแหน่ง LED ตำแหน่งฉากโอ้ยหลายอย่าง นี่แหละครับคือผลพวงจากการที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งที่มันเกิดขึ้นในยุคนี้ ช่วง 2-3 ปีมานี้นะครับเนาะ หมอลำแต่ละวงสุดยอด ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อน เข้าบ้านเพพอดีพี่น้อง เข้าบ้านเพพอดีเลย คุยกันมาเพลินเลยครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ